เดี๋ยวมาลอง mod ที่เป็น Action Cam ที่เป็น 4K ตัวเนี้ยแต่เราถ่ายแค่ Full HD แหละ เดี๋ยวเราลองแบบไปข้างหน้ากับถ่ายตัวเองดู เดี๋ยวลองแบบถ่ายตัวเองก่อนกันนะยื่นสัก2ข้อ นี่ ประมาณนี้เดี๋ยวหักประมาณนี้ดู ไป อันนี้เราลองปรับ เป็นถ่ายด้านหน้าดูว่ามันได้กว้างแค่ไหนจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกหักนี้เลย คือจริงๆมันเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนไอ้มอดเนี่ย มาไว้อีกทางหนึ่งเอามอดนี่สิ มอดไอ้ตัวเลนอะไว้ทางนี้เราจะได้มองเห็นข้างหลังแต่ขี้เกียจเปลี่ยน นี้แหละ ลองดู เรา แล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเป็นมอส360ที่เราอยากใช้ถ่ายดู ว่ามันกว้างกว่าแค่ไหนไป โอเคกลับมาแล้วอันนี้เปลี่ยนเป็นมอส360แล้วนี่ตาปนๆแบบนี้ เห็นไหม อันนี้เรายืด2ข้อเหมือนกัน เราไปถ่ายดูว่ามันจะได้มุมแบบไหน นะ กดอัดเรียบร้อย เลื่อนเซิร์ฟก่อน ยื่นไปดื้อๆอย่างนี้แหละแล้วก็ถ่ายเลย ขออีกรอบขออีกรอบ เรามีถือกล้องแล้วมันเก่งอ่ะเดี๋ยวเราต้องลอง ซื้อไอตัวรัดข้อมือมาจะได้ไม่ต้องเก่ง อ่ะ นี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปถ่ายที่อื่นต่อเดี๋ยวมาลงเพิ่มไปละ นะทีนี้เราลองมายืดไม้ดูยืดสุด เพิ่มอีก 1.2 เมตร จะเล่นได้ไหม โอ้เล่นยาก เล่นยาก เลี้ยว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  ว้าว มันเยอะไป ว่าเรา ลองยืดแค่ประมาณ2ข้อ 2ข้อแล้วกันลองดู2ข้อน่าจะกำลังดี ลองดูใหม่ มุน ฮัลโหลหลบหน่อย หลบหน่อย เดี๋ยวลอง ขึ้นลงข้างล่างบ้าง